ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ไม่ต้องร้อนใจ หากยังไม่ประสบผล ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ ปฏิบัติสมถวิปัสสนาหน้าสามร้อยหกสิบหก จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ยี่สิบ หน้าที่สามร้อยเก้าข้อที่ห้าร้อยสามสิบสอง ภิกขุทั้งหลาย กิจที่ควรรีบด่วนของ ข้าบดีชาวนา สามอย่างเหล่านี้สามอย่างเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ข้าบดีชาวนาในโลกนี้ต้องรีบเร่งไถนาให้ดี คราดนาให้เรียบร้อย ครั้นแล้ว ต้องรีบเร่งเพาะพืชลงไป ครั้นแล้วรีบเร่ง ไขเอาน้ำออกบ้าง ไขเอาน้ำเข้าเสียบ้าง ภิกขุทั้งหลาย กิจที่ควรรีบด่วนทำของข้าบดีชาวนาสามอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ข้าบดีชาวนานั้น ไม่มีฤทธิ์หรืออานุภาพจะบันดาลว่า ข้าวเปลือกของเรา จงเกิดในวันนี้พรุ่งนี้ จงมีท้องมะรืนนี้จึงหุงได้ ภิกขุทั้งหลายโดยที่แท้สมัยที่ข้าวเปลือกของข้าบดีชาวนานั้น มีความแปรของฤดู เกิดก็ดีมีท้องก็ดี หุงได้ก็ดีมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายฉะนั้นเหมือนกันแล กิจที่ควรรีบทำของภิกขุสามอย่างนี้ สามอย่างเป็นอย่างไรเล่า คือ การสมาทานอธิศีลสิกขา การปฏิบัติในศีลอันยิ่ง การสมาทานอธิจิตตสิกขา การปฏิบัติในจิตอันยิ่ง การสมาทาน อธิปัญญาสิกขา การปฏิบัติในปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลาย กิจที่รีบด่วนทำของภิกขุสามอย่างเหล่านี้แล ภิกขุทั้งหลายภิกขุนั้นไม่มีฤทธิ์หรืออานุภาพ ที่จะบันดาลว่า จิตของเราจงพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานในวันนี้แหละ หรือมิฉะนั้นก็ในวันพรุ่งนี้หรือในวันมะรืนนี้ ภิกขุทั้งหลายโดยที่แท้สมัยที่จิตของภิกขุนั้น ผู้ศึกษาอธิศีลอยู่ก็ดี ผู้ศึกษาอธิจิตอยู่ก็ดี ผู้ศึกษาอธิปัญญาอยู่ก็ดี หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นมีอยู่ เพราะเหตุนั้นแหละภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้าในการสมาทานอธิศีลสิกขา เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้า ในการสมาทานอธิจิตตสิกขา เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้า ในการสมาทานอธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล